คนในอาณาจักรเทียนหวีที่เคยเป็นพันธมิตรกับจั่วฟานเนี่ยตอนนี้พวกเขารู้สึกโล่งใจกันมากเลยนะถ้าในวันนั้นที่สงครามเทียนหวีจั่วฟานแพ้ขึ้นมาอาณาจักรเทียนหวีจะไม่ถูกกวาดล้างโดยอาจารย์ของจั่วฟานเลยหรือแม้แต่พลังของสำนักมาร1ใน9สำนักหรือแม้แต่สำนักเสวียนเทียนสำนักควบคุมอสูรก็ยังไม่สามารถต่อกรได้แล้วอาณาจักรเทียนหวีของเราจะเหลืออะไรตอนนี้บางคนเนี่ยก็คาดเดาได้ทันทีครับไม่แปลกใจเลยที่จั่วฟานผู้นี้เนี่ยจะหยิ่งผยองเพราะว่าภูมิหลังของเขานั้นเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากขนาดสำนักใหญ่ในซีโจเนี่ยก็แทบที่จะไม่มีค่าอะไรเลยทางฝั่งหลงจิ๋วนะครับตอนนี้เหมือนกำลังคุ้นคิดอะไรบางอย่างไม่นานเขาก็พูดขึ้นสำหรับเรื่องการฝึกของจั่วฟานข้าเคยถามอาจารย์ของเขาว่าเป็นใครในตอนนั้นจั่วฟานเคยบอกกับข้าด้วยข้าไม่รู้นะว่าเขาพูดจริงหรือพูดเล่นแต่ตอนนั้นเขาพูดอย่างสบายๆราวกับว่าเป็นเรื่องโกหกอู่ชิงจิ๋วได้ยินแบบนั้นก็ถามเลยใครน่ะหลงจิ๋วก็พูดขึ้นจักรพรรดิจิ๋วโยได้ยินแบบนั้นแต่ละคนนี่ถึงกับต้องตกใจ